พิมแปลงร่างเป็นชาย จากนารีกลายร่างเห็นว่าเป็นชาย เนียงอรปิมกาลาเจียบปรอก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเปียซาขแมสระแสรยืง จุมเรียบสัว สมสวากุม บองประโอนโกนเจ้าเรื่องเคนีย โจลหมมือเรียกา เปียซาขแมสระแสรยืง วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ตำนานต้นโยนีปีศาจ ไงนี้ខ្ញុំនឹងមកតំណាលរឿងបរំរារឿងយោនីបិសាចนะครับ ในเบื้องต้นนะ ในเบื้องต้นนี่นะเราจะเล่าเป็นตอนที่1ตอนที่2นี่ได้เล่าไปแล้ว ตอนที่จะเล่าในตอนต่อไปในวันนี้จะเป็นตอนที่3นะครับ คือจะนำเสนอเป็นภาษาไทย แล้วก็แปลเป็นภาษากัมพูชาเป็นเรื่องราวสำหรับภาษาไทยนะจะผูกเป็นบทกลอน แล้วภาษากัมพูชานั้นเราก็จะแปลเนื้อความนะโดยไม่ได้เขียนเป็นบทกลอนแปลเนื้อความใจความจากที่อ่านภาษาไทยมามันก็จะตรงกันนะครับ ก็คือฟังภาษาไทยแล้วก็ฟังภาษาเขมร กัมพูชานะครับ ตำนานโยนีปีศาจ ตอนที่3ตอนนางอรพิมแปลงร่างเป็นชาย ความว่า ขอเอานมสองข้างของนางนี้ ฝากไว้ที่ต้นงิ้วเป็นสักขี ต้นมะกอกโคกนั้นนางฝากโยนี จากนารีกลายร่างเห็นว่าเป็นชาย ตอนนี้ก็จะแปลเป็นภาษากัมพูชาแล้วก็พูดเนื้อความนะครับ อาจำปูกตีใบนะฮาวทาจำปูกเนียงอรปิมกาลาเจียบปรอกยืงหนึ่งบอกเปรរួចនិយាយជាភាសាខ្មែរកម្ពុជា នាងអរពីមកាឡាជាប្រុស ជំពូកនេះហៅថា នាងអរពីមកាឡាជាប្រុស សូមយួរដោះចង្ពីរខាងរបស់នាងនេះ ផ្ញើទុកអេដើមរកា ជាសាក្សីពេជ្រយាន ដើមមកកគូកនោះ នាងផ្ញើយោនី ពីនារីក្លាយទៅជាប្រុស ก็จบตอนที่3นะครับ ตอนนางอรพิมแปลงร่างเป็นผู้ชาย สำหรับตอนที่3ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ